ก็สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศครึมๆพี่น้อง ก็สิลงมา แต่งกิ่งมันพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า มันขึ้นแล้วบ่ได้แต่งกิ่งพี่น้อง แต่งกิ่งก็คือกับแบบว่า แต่ละต้นให้เหลือยอดหนึ่งกับสองพี่น้อง ให้เหลือยอดหนึ่งกับสอง เพราะว่าถ้ามัน เอาไว้หลายมีสามมีสี่เนี่ยหัวมันเฮาอาจสิบ่ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยลงมาบรรยากาศครึมๆพี่น้องบ่แดด ก็ว่าสิไปไถนาแหละพี่น้องตำอิด ว่าสิไปไถนาแล้วก็ แต่ว่าหน้าทงน่ะมันอยากเป็นดินดินดินเหนียวพี่น้องถ้าน้ำมาจิมาจะซ้ำนี่น่ะ รถไถสิ มันสิมันสิล่มพี่น้อง ถ้ามีน้ำเต็มก็คือ เต็มไปเลยนะพี่น้อง ถ้าแห้งก็คือแห้งไปเลย ก็เลยสิลงมาแต่งกิ่งพี่น้อง ก็เป็นสวนมันพี่น้อง ผล ผลที่ออกมาก็ประมาณนี้พี่น้องมันผู้ขาบ่ทันงามบ่ทันสีพี่น้องฝนตกต่อเนื่องหลายมื้อพี่น้องเอ้ย ตกแล้วบ่ถ้าฉีดยาก็บ่เป็นผลพี่น้องเพราะว่าฉีดปุ๋ยนะ มันก็บ่เป็นผลพี่น้อง ก็เลยรอให้มันแดดซะก่อน ก็สมกับดินโคกเลยพี่น้องบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลยเด้พี่น้องเอ้ย ฝุ่นธรรมชาติก็คือเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผลผลิตออกมาซั่นนี่ก็ดีใจเลยพี่น้องสำหรับผู้ค้า ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็ฝนตก น้ำจนหงให้นะ ตก แห้งแต่พี่น้องเมื่อคืนแต่ว่าบ่ได้ไปกาดพี่น้อง เมื่อวานลงมาเสียหญ้ามันเลยเลยเมื่อยก็เลยบ่ได้ไป ไป
นี่ก็ จะปิดที่ประวัน
อืม ก็พองามบอนขี้ไล่เลยพี่น้องมันมันป่ามันโคกพี่น้อง
หลายตายแค่นี้
อืมออกออกเด็ดออกไปซะละ นี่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 คือไปสิ มันลายกิ่งก็พี่น้องกระเด็ดออก
ตัวนี้ดิ
อืมเด็ดออกรถ
ตัวนี้
ออก ออกออกออกรถ
ตัวนี้คืองามแท้ย้อน
อ่ะงามมาตัวนี้ออก
งามดี อ๋อ งามใช่
ฮะ งามเอาเอาออกกิ่งนะ
ตัวนี้ก็
กิ่งดีไปคล้องนะ
นี่
คุมโตมันคุมต้นมันนำ จังหัก มันจังบ่นะ
งามหมดเลยครับขาครับตัวหลายเนาะ
ยกขึ้นด้วยฮะ โอ้ยนะหักถิ่มเลยพี่น้อง โอ้ยตื่นเบิดโอ้ยหักมายังคืองูแท้นี่ โอ้ยหลายกิ่งหลายงาก็หักเอาเลยพี่น้อง ก็พังความเพิ่นปลูกมาก่อนพี่น้องว่าให้แต่งกิ่งแต่งงามันนำว่ามันจัง หัวมันจังใหญ่เพิ่นว่าพี่น้อง ก็ก็เอาความเพิ่นผู้เฮ็ดก่อนเป็นผู้มีประสบการณ์ แต่ว่าก็ ก็ได้ศึกษาคนที่ทำสวนมาก่อนนะพี่น้องเนาะ จะเอาสู่ตัวเองก็บ่ได้พี่น้อง เราเป็น เกษตรมือใหม่ก็ว่าแม่นพี่น้อง
มันมีที่
ฮะ ประมาณนี้พี่น้องสวนมันเขตนี้จะงามหน่อยหนึ่งพี่น้องเขตนี้ กับกับกับทางด้านนั้นพี่น้องงามเขตเทิงนั้นมันจะเป็นดินอันเหลืองๆพี่น้องดินบ่มีปุ่นไปเลย สบายดีพี่น้องสบายดีบุญสุขทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้ง ฝั่งไทยฝั่งลาว เอฟ ซี ของอลิตะคือเก่าทั้งต่างประเทศทั้ง ยู เอส เอ ก็ สบายดีกันเด้อสุขสุขคน ก็มาแต่งกิ่ง แต่งกิ่งมัน พอมันออกหน่อออกแนงลายหดพี่น้อง มันก็จะบ่งามปานใด ครับ ให้เหงานั่นแหละ
มีหลายงาไปด้วย ที่งาไป
โอ้ยเสียดายเลยเนาะ
ฮะ
ปกตินี่มันเขาให้แต่งแต่แต่แต่นอดออกมาใหม่ๆพี่น้องคือมันใหญ่มันแล้วก็เป็นตาเสียดายพี่น้องหักออกคือนั่น ปกติเขาว่าให้แต่งแต่ตอนนั้นก็มีเวลาพี่น้องก็เลยแล่นไปแล่นมาเนี่ยพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาแต่ง คือมันมันลายพี่น้องก็เลยหักของน้ำพี่น้อง เงาหนูมีสี่หัดต้นพี่น้อง ต้นนี้ไว้เงาเดียวพอ พี่น้องนี่ก็สาม หักออกหน่อย เพราะว่าถ้าลำมันมันใหญ่ หัวก็อาจสิบ่ใหญ่พี่น้องเพราะว่ามันมันแย่งอาหารจาก จากหัวนี่ว่าก็ว่าแม่นพี่น้องตามแนวคิดของมันผู้ขาเองดอกเนาะพี่น้อง ก็เลยแนวคิดผู้อื่นพี่น้อง ก็ต้องหักออกเพราะว่างามันลายพี่น้องก็เสียดายอยู่ก็ เพราะว่าคงแนวบ่ได้ขายลำนะพี่น้องเนาะขายหัวมันก็เลยหักออกให้หัวมันใหญ่นะพี่น้อง ทดสอบไปลองเบิ้งตามคำผลว่าคือนี่มันออกมามันลายผดอยู่นะคือแนวนี้ ความจริงแล้วก็หักแต่น้อยพอแล้วแต่ว่ามัน แนวใด คือไหนสามสี่ต้นไปเลย เงาหนูมีสามสี่ต้นหักออกก่อนนะพี่น้อง ลายซะ ลงมาทางลุ่มไปเลยก็ได้ลุง ทางน่ะคอยแต่งแน่แน่เมื่อวาน
พูดให้หน่อย
อ่าต่อลายขนาดว่าลุงใจ
อืม
โอ้ย
ตายแล้วบ่ เดี๋ยว
เอาเทป กินดีๆที่ไหน
นี่ใส่ก่อนให้มันเน่านี่
มันคุ้มหางไม้วะลาย
โชว์แดงให้มันโชว์ มันตัดมันเตี้ยเลย
คุ้มหางไว้ โอ้งานลายนะ อันนี้ติดเสื้อพี่น้องนะ คงต้องแกงๆถอนถิ่มเลยเดี๋ยวมันจะล่ามไปใส่ตัวอื่นพี่น้อง
ว่านะ เราก็บอกเขาสอนที่
ใคร
นกกระที่เรากันเป็นเพี้ยนี่นะ
อืม
แล้วที่สอนที่รถเราอะ
อืม
มันติดติดหรอมันติดติดนู่น
อืมเสียดายเด้มันลำใหญ่ โอ้ยบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลีไปมือเล็กมือหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวจะไปไถนา จะไปไถนา อีกตรงหนึ่งพี่น้องมันมันคึมรายเวียกรายงานจะเผาอยู่คุดคุ้มย่างแน่พี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดวงใจเพิ่น แต่งกิ่งถาพี่น้อง กลับมาห้องนี้ก็ ก็สมมาพาควรนะพี่น้องเนาะก็ก็ เท่านี้แหละพี่น้องบ่บ่มีหยังหลายดอกนะพี่น้องถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็อยู่แต่น้ำหัวน้ำสวนนั่นแหละพี่น้องชีวิต บ่ได้แบบหนึ่งก็หาแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปพอได้ใช้พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็ เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่เข้ามาก็ ก็กดไลค์กดแชร์ให้มาเบ้นเด้อพี่น้องเพื่อ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ สู่ชีวิตอีกต่อไปก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ถ้าผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุน ที่ เขามาเบิ่งมาส้ม ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเด้อ พบกันในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง